สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกมลวรรณ ขำโชติ ม.หกทับสอง เลขที่ สิบเก้า วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบ o-net ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ข้อ สามสิบเอ็ด และข้อ สามสิบเก้า ค่ะ ข้อที่ สามสิบเอ็ด ข้อมูล สอง ชุดเป็นดังนี้ ชุดที่ หนึ่ง หนึ่ง สาม สาม หก แปด เก้า ชุดที่ สอง สอง สาม สี่ ห้า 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 ข้อใดผิด หนึ่ง ค่าเฉลี่ยเลขคณิตของข้อมูลชุดที่ หนึ่ง มากกว่าค่าเฉลี่ยเลขคณิตของข้อมูลชุดที่ สอง อยู่ ศูนย์จุดห้า ข้อที่ สอง ข้อมูลทั้งสองชุดมีมัธยฐานเท่ากัน สาม ฐานนิยมของข้อมูลสองชุดนี้ต่างกันอยู่ สอง สี่ ค่าเฉลี่ยเลขคณิตรวมของข้อมูลทั้งสองชุดเท่ากับ สี่จุดห้า ห้า ค่าเฉลี่ยเลขคณิตของข้อมูลชุดที่ หนึ่ง เท่ากับฐานนิยมของข้อมูลในชุดที่ สอง วิธีทำจากสูตรค่ากลางของสถิติ ค่าเฉลี่ยเท่ากับซิกมา เอ็กซ์ ไอ ส่วน เอ็น มัธยฐานเท่ากับตัวที่อยู่ตรงกลาง ฐานนิยมคือตัวที่ซ้ำมากที่สุด ชุดที่ หนึ่ง หนึ่ง สาม สาม หก แปด เก้า ค่าเฉลี่ยเท่ากับ หนึ่ง บวก สาม บวก สาม บวก หก บวก แปด บวก เก้า ส่วนด้วย หก เท่ากับ สามสิบ ส่วน หก ค่าเฉลี่ยเท่ากับ ห้า มัธยฐานคือ สาม บวก หก ส่วน สอง เท่ากับ สี่จุดห้า ฐานนิยมเท่ากับตัวที่ซ้ำมากที่สุดคือ สาม ชุดที่ สอง สอง สาม สี่ ห้า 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 ค่าเฉลี่ยเท่ากับ สอง บวก สาม บวก สี่ บวก ห้า บวก ห้า บวก ห้า ส่วนด้วยข้อมูลทั้งหมดคือ หก เท่ากับ ยี่สิบสี่ ส่วน หก เท่ากับ สี่ มัธยฐานเท่ากับ สี่ บวก ห้า ส่วนด้วย สอง จะได้มัธยฐานเท่ากับ สี่จุดห้า ฐานนิยมของชุดที่ สอง คือ ห้า จากแต่ละตัวเลือก ข้อที่ หนึ่ง ค่าเฉลี่ยชุดที่ หนึ่ง คือ ห้า ค่าเฉลี่ยชุดที่ สอง คือ สี่ มากกว่าอยู่ หนึ่ง แสดงว่าข้อ หนึ่ง ผิด ข้อที่ สอง มัธยฐานทั้งสองชุดเท่ากับ สี่จุดห้า ถูก ข้อที่ สาม ฐานนิยมชุดที่ หนึ่ง คือ สาม ฐานนิยมชุดที่ สอง คือ ห้า ต่างกันอยู่ สอง ถูก ข้อที่ สี่ ค่าเฉลี่ยเลขคณิตรวมเท่ากับ หนึ่ง บวก สาม บวก สาม บวก หก บวก แปด บวก เก้า บวก สอง บวก สาม บวก สี่ บวก ห้า บวก ห้า บวก ห้า ส่วนด้วย สิบสอง จะได้เท่ากับ สามสิบ บวก ยี่สิบสี่ ส่วน สิบสอง เท่ากับ ห้าสิบสี่ ส่วน สิบสอง เท่ากับ สี่จุดห้า แสดงว่าข้อ สี่ ถูก ข้อ ห้า ค่าเฉลี่ยชุดที่ หนึ่ง คือ ห้า ฐานนิยมชุดที่ สอง คือ ห้า เท่ากัน แสดงว่าถูก ข้อนี้ข้อที่ผิดคือข้อที่ หนึ่ง ข้อ สามสิบเก้า ข้อมูลชุดหนึ่งเรียงจากน้อยไปมากดังนี้ เอ สิบเอ็ด สิบห้า สิบแปด บี สามสิบหก สี่สิบเอ็ด สี่สิบเจ็ด ห้าสิบสาม ถ้าข้อมูลชุดนี้มีมัธยฐานเท่ากับ ยี่สิบแปด และค่าเฉลี่ยเลขคณิตเท่ากับ ยี่สิบแปดจุดห้า แล้วพิสัยของข้อมูลชุดนี้เท่ากับเท่าใด วิธีทำจากสูตรค่ากลางสถิติ ค่าเฉลี่ยเลขคณิตเท่ากับซิกมา เอ็กซ์ ไอ ส่วน เอ็น มัธยฐานเท่ากับค่าที่อยู่ตรงกลางข้อมูล พิสัยเท่ากับ เอ็กซ์ แม็กซ์ ลบ เอ็กซ์ มิน จากโจทย์ข้อมูลมี สิบ ตัว จะได้มัธยฐานตัวที่ เอ็น บวกหนึ่งส่วนสอง เท่ากับ สิบบวกหนึ่งส่วนสอง เท่ากับ ห้าจุดห้า ดังนั้นมัธยฐานเท่ากับ ห้าเอ็กซ์ บวกหกเอ็กซ์ ส่วนสอง มัธยฐานคือ ยี่สิบแปด เท่ากับ ยี่สิบห้า บวก บี ส่วนสอง เอาสองไปคูณกับ ยี่สิบแปด เท่ากับ ยี่สิบห้า บวก บี สองคูณยี่สิบแปด ได้ ห้าสิบหก ย้าย ยี่สิบห้า ไปลบกับ ห้าสิบหก เท่ากับ บี บี เท่ากับ สามสิบเอ็ด จะได้ค่าเฉลี่ยเลขคณิตเท่ากับ ยี่สิบแปดจุดห้า เอ บวกหนึ่ง บวกสิบห้า บวกสิบแปด บวกยี่สิบห้า บวกสามสิบเอ็ด บวกสามสิบหก บวกสี่สิบเอ็ด บวกสี่สิบเจ็ด บวกห้าสิบสาม ส่วนด้วยสิบ เท่ากับ ยี่สิบแปดจุดห้า เอ บวกสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เท่ากับ สองร้อยแปดสิบห้า ย้าย สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ไปลบ เหลือ แปด เอ เท่ากับ แปด ดังนั้นพิสัยเท่ากับ ห้าสิบสาม ลบแปด เหลือ สี่สิบห้า